อันนี้เขาให้เหมือนกันมาเหมือนกันเหรอ
ไม่มาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ดีแล้วว่าเสียหนา มันบ่ตกใจมันบ่ตก เป็กตกซ่า หยุดหยุดมาทางนี้ไปเอง
ไม่รอไม่รอมาห้องมาห้อง
มาทางนี้ไปเอง
ตัวนี้ป้าสั่ง
แม่สาวอยู่
อันนี้พ่อเองลูก
ตกมันเลยพี่น้อง
แต่พ่อนั่นไอ้พ่อเองไอ้พ่อที่ลูก เป็นพ่อมึง จะเอ
ไปบัวลงมา
เอาเอาเอา เอา
เป็นหยัง
มันลึกเลยกระลั่นเลย
กะลั่น
เอาเอา
นี่กระลั่น
หำไปไม่หำว้ายไม่หำนะมา
ตัวหมุนตัวหมุน
เอาเอา
เปลี่ยนไหม
เอา ยังก็ที่ห้องอย่างเดียวลูก
อย่างอื่นนะ ติ๊กบัวมาติ๊ก
โอ้อยู่ในสิบล้อว่าหันได้ไหม เปิดไปอยู่ในสิบล้อว่าหัน
ตีบัวมาใส่เกือบตีบัวให้แม่แล้วแม่จะให้น้อง
เอาเอาเอา
จากขี่สร้างไม่สั่งขี่แล้วเขา
อย่างขี้พี่บัวปะ ฮัลโหลขี้พี่บัวปะแม่งถ่ายหมดภาพยนตร์ไปน้องเลย
หมู
ถ่ายวิดีโอไปแล้วกันดิ
หมาท่านหนู
ถ่ายอยู่
หมาท่านไม่เห็นเลย
นี่
นี่เด้นี่ขี่อุ้มบุญนี่ไป
เฮ้ย
นี่แน่บัว
ไปไปไป
ไอ้ต้นบัวขี้แน่ขิงลูกยันหมา
อมไปนะอุ้มไปนะ
ขี้ได้บ่ลูก
ได้ไปขี่ไปเฮียเล่านี่
เฮ้ยถือกันหัวกัน โอ้ยปวดหัวเนาะ
ออกไปขี้กันไป
เอากันอ่อนอุ้มนี่นะ
ตัวเองก็วางก่อนแล้วมาเอาลูกก่อน
เออว่างกันเด้อ
เขาถ่ายคลิปไหม
มาเลยถ่ายให้ได้มา
เออวางก่อน
เออถ่ายให้โอเค
มาเตอร์
แออยู่
ไปขี่ทางเด้อ
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
บ่เอา เอาไปไปเอาไปขี่ไป
บอกาด สร้าง
โอ๊บถอยก่อน
คนจะขึ้น
แต่คนที่ขึ้นน่ะบ่ย่านเลย
เอาอบขึ้นเนาะ เอา เห็นบ่น่ะเห็นไหมขี่บ่น่ะ
นั่นเห็นว่า
เออ
จะกระจับน้องนึงจับหลานนึง
ขี่ทุกเชือกไม่ได้กุด
เอาเกิดมาลูกหนูจะเก็บยันมาได้
บูบาบบูบาบเนาะ
เฮ้ยบ่ย่านเลย
โลด
จับลาจับเชือก
จับเสื้อโอ๊บจับเสื้อ คุณพี่ด่าจังสั้น
โอ้ยอันนี้ก็อยากขึ้นตีนี่
ไปตามแม่ไป
บัวไปใส่เกิบมา
ลำพูดอาบน้ำไปให้เกิดมา
ว้าคนสวย
ยิ้มยิ้ม
ใส่เสื้อกับด่านเนี่ยลูก
มันซื้อเลยครับด้าน
อยากเอาลาบูบูไว้ข้างหลังมาสั่น
ไปบ่ถือ
ทิ้งดอกเกิบไปลูกนะ
ของแม่ป้องซื้อให้บ่
บ่ย่านเคยเนาะบ่มีห่วงย่านเคยขี่แล้วก็สิเจ้าย่านไปเนาะ
แม่
ไปขี่ไปเงียบเลย
จับเสือกดีๆลูกจับเสือกดีๆ
คือทางไงเด้อสนิท
กางเกงก็ใส่สองซ้อนในลุง
ฮะ
กางเกงสองตัวเลยใส่เอง
ใส่เอง
แม่นห้ามถอด
บ่ต้องใส่แว่นเปิดยากกันเนาะใส่สองตัวสอดเลย
ญาติกันโคนสร้างปักดาก
แม่นนั่งบอกว่ามันเจ็บ ลูกก็เลยบ่ถอดออกให้ดอก
เฮ้ย ไปเลยหน่อย
พี่บัวมาหาแม่มาลูกมา
เฮ้ย ตาข้าตาข้า
ให้เขาขี่รถตามบ่
ตามไปอย่างยัง
ตอนกลับเด้อสามคนบ่
อุ้มทั้งสามเลย
พบพี่น้องอุ้มบุญ
คอมเมนต์ที่
เนื้อบ่มาขี่ว่าให้
เหนือไปแล้วเหนือไปหัวหินแล้ว
เอาเห็น
เหนือบอกว่าอันหายามาให้เด้อเพิ่นมาลงแล้วเก็บ
ยายอย่างไอ้ก้อนอ่ะ
เก็บหลังเพิ่นแล้วนี่แหละ
ขี่แยกนี่บ่ได้อยู่
อ๋อ
อยู่มันก็เย็ดแอวเก็บคือ
ไปล่ะเก่งให้ลูก ฮะ
เออจับไปอยู่
โยกเลย โยกแห้ง กดไปแม่กดไป
เบิ่งขาเขาอะขาเขาหูหนีบ
เขาหูอีกสิเขาหนีบ
เบิ่งหนีบไปนั่น
เขาหนีบไปเลยเขาหู
อ้าว
ช้างไทย
อ้าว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 
คือหยุมหัวสร้าง
เขาหูละการขี่แล้วเขาก็ นี่
หยุมหัวสร้างเนี่ยน่ะ
รถกู
ว้าย จับดาก
สร้างเราก็หนีบไว้ เขาเก่งเลย
โอ้เด็ดเหรอวะ ใส่เสื้อกับข้าง
อุ้มมีตังอุ้มนี่มีตังอุ้ม มีตัง
แต่ก็เลยว่า
ก็ถึงไหวไหม
เฮ้ย ตกใจเพิ่นอุ้มยาแรงอุ้มยาแห้ง อุ้มสิตก
ทางหน่อยไว
นี่ก็ ตามมาให้กำลังใจโอ้เก่งมาก
อบยานบ่ลูก
เอาสู้ๆหน่อยสู้
อบยานบ่
ย่านบ่
ๆสู้ๆทำไม
พี่ด่าจังซั่น อบกลัวบ่
บอกว่าอยาก
ญาติญาติห้องแล้วนี่
ขี่หมดไม่สนช้างใคร
เออ
ตลกแค่โอ้ยแม่เต้นขี่แป้ง
เอาวิ่งแล้วที่นี่
แต่แค่มันขี่มาก่อนเนาะ
นี่
แค่เนาะ
บ่มีย่านเลย
หนูนี่เดี๋ยวกูบ่กินนะ
ยุบยุบไปได้
ผ่านหน้าบ้านพี่แซมไปนะครับ อันตรายห้ามเข้าใกล้ แซมมี่
โอ้ยลูกน้องหลายเถอะเจ้า
มา
จับหลานแน่เลยนะ ลูกน้องหลายแห้ง
ไปเอาลูกออกมาที่เสือ
ดู ลูกพี่แซมกินน้ำครับ กินไปทำใจไปครับ ลูกพี่แซมของเรา กินยาเด็ดอร่อย แซมสัน เฮเตอร์ก็มากินด้วยนะ ซีเดอออกลูก เดวิแซม
แซมยาน
เขาใช้งานเอาอะนะ
แม่ยานเตอร์เส้น ยานมา เหือตื้อ
อะไรวะหันโต ย่างเข้าไปใจคือ
อะไร
บักเตอร์ไอ้ว่าแซมกับไปเฮ็ดกันเลย
ผมตีลังกาออกมาเลยเหรอ เบิ่งเตอร์เบิ่ง
เนี่ย
ตัก
ก็อีซิดมึงอะนะเตอเอ้ย
โอ้แน่นอนดีว่ะ
แน่นอนเลยว่ะเตอ
โอ้
เอ้า
โตปะโต
เฮ้ยโอ้ย FC
โอ้โอ้
หัวขี่ช้างเลยเป็นโอ้ยสวัสดี FC สวัสดีครับ